สวัสดีครับไปกับฉัน Go with me วันนี้มิวจะพาไปทำผมมิวอยากจะบอกเลยนะครับว่าร้านอยู่ซอยเขาน้อยนี่เอง ผมเพื่อนมิวคือเสียมากๆเลยนางเลยอยากทำผมรอเพื่อนทำผมมันนานทำเล็บรอเพื่อนละกันผู้ชายเล็บเจลเก๋ๆอันนี้มิวก็เลือกเป็นสีกะปิมันจะทำให้เล็บดูสุขภาพดี จริงๆเขามีเลือกหลายสีมากๆเลยเอาสีนี้แหละแมนๆเตะบอลแล้วมิวกำลังเหลือบไปดูเพื่อนกำลังทำผมอยู่สบายใจฉ่ำเลยนะมิวจะบอกเลยนะร้านนี้ทำเล็บแค่ option เสริมแต่การต่อผมแบบขนนกไม่มีกาวไม่มีโลหะแล้วก็เหลือบไปดูเพื่อนอีกครั้งหนึ่งถึงขั้นตอนไหนแล้ว จริง ๆ พี่ทำผมกับพี่เจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะ แนะนำดีมากๆเลยลืมไปได้เลยกับการต่อผมแบบเดิมๆหนูอยากจะบอกเลยนะครับว่าต่อผมที่ร้านนี้นะ จ่ายจบงบไม่บานปลายงบตามเงินในกระเป๋าทำผมอยู่ดีๆเพื่อนหมิวก็มาทำเล็บด้วย จากเพื่อนหมิวเล็บไม่สวยต่อไปจะสวยแล้วนะเธอ วิงวิงวังวังโอ๊ยแสบตา จ่ายจบครบทีเดียว ทั้งเล็บทั้งผมเหลือต่อขนตานะเธอไฮไลท์เพื่อนหมิวเลือกสีเทาซึ่งมันจะเข้ากันกับผมสีดำทางร้านบอกว่าลูกค้าก็สามารถเอาผมมาให้ทางร้านต่อให้ได้นะครับบางคนหาร้านไม่เจออยู่ตรงข้ามกับตลาดชิลนะเธอ เธอเห็นไหมป้ายไฉไลใหญ่ๆ เพื่อนหมิวบอกว่าต่อผมรอบเนี้ยก็คือเบามากๆเลยสบายหัว เนื้อผมสวยปลายหนา โดนความร้อนได้ตั้งแต่โคนจรดปลาย ถนอมทั้งหัวถนอมทั้งผม ฉันว่าช่างเก่งมากๆเลยต่อผมได้เนียนมาก จากผมแตกไปทั้งหยิกทั้งงอ เธอเหมือนชุบชีวิตใหม่เลยไม่รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยที่มาร้านไฉไลสวยครบจบที่เดียวจริง ๆ ทั้งเล็บทั้งผม โอ้โหเลิศเวอร์อยากจะต่อผมยาว อยากจะมีผมสวย โทรมาจองคิวได้เลยนะ หรือใครจะมาได้เลย อยู่ซอยเขาน้อย ตรงข้ามกับตลาดชิลมาร์เก็ต โอ้โห จากผีเป็นคนสวยเวอร์เธอ ผมเงามาก เธอมันเก๋กูด อยากต่อผมแบบไหนโทรสอบถามร้านก่อนได้ เฮ้ย ลืมบอกต่อเสร็จแล้วหลังสระผมไม่พันกัน ไม่ฟู มันเลิศหมิวไปแล้วนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย